สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะ เพื่อนพ้องน้องพี่ค่ะ พี่น้องทั้งนอกทั้งในทั้งไกลทั้งไก่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทั่วโลกเด้อค่ะ เด้อย่าจ๋าสวีเดนมาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มาแล้วกลับมาจากเมืองไทยแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้วก็บรรยากาศโอ้ยออกจากฮ้อนๆมาพอหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาบรรยากาศมื้อนี้เสียบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำว่ามันเป็นจั่งใดด้านทางนอก มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานดอกจ้าแต่ว่ากะ บ่ไปเฮ็ดงาน แต่ว่าบ่ออกข้างนอกไปไสแม่พี่น้องออกบ่ได้มันหนาว หนาวคักพี่น้องหนาวแฮง เอาทางนอกสิให้พี่น้องเบิ่งว่าสิไปพ้ออีหยังเห็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งนำกันเบิ่งอยู่ทางในเบิ่งอยู่ในหน้าต่างนี่ล่ะพี่น้อง เอาตามกันมาเบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้องคะ หิมะตกปนกับน้ำกับฝนแหมค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นบ่ ลมปลิวว่อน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 มาพุ่นพี่น้อง เม็ดหิมะ อืม พุ่นน่ะพี่น้องปลิวว่อนมาเอาฝนทั้งตกทั้งลมพ่อใหญ่ก็สิไปย่าง อืม เบิ่งแหน่ผู้ลางคนก็เตรียมตัวสิออกไปย่างค่ะพี่น้องค่ะ เอามาเบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่งแหน่ Älskling
Ja.
Ta hand om dig promenera.
Jag Ja.
อืม
Titta, alla, alla ramlar i hallen, måste torka.
อ๋อ
Mycket skit.
อ่ะอ๋อ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาเก็บขยะไปถิ้มพร้อมพี่น้อง เอาถือไปแล้วผัดไปเฮ็ดขาดเหี่ยอยู่หน้าประตูพี่น้อง อ่ะก็ต้องทำสะอาดซะก่อนบัดนี้จั่งค่อยไป <laughs> โอ้ยพี่น้องคะ อ่าเอาเฮ็ดสะอาดออกเจ้าของเฮ็ดใส่แล้วก็ต้องเฮ็ดออกเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ล่ะพี่น้องการเป็นอยู่ <laughs> การเป็นอยู่ของย่าจ๋าสวีเดน ผุนเบิงลมพัด ลมพัดกับพี่น้องอยู่ทางนอก เอามากินข้าวนำกันพี่น้องคะ ย่าจ๋าสิพากินข้าว มามากินข้าวนำกันจ้า แกงผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง กินข้าวถ้วยเดียวกินแกงผักขี้เหล็กขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสองล้านดวงตา แกงแกงผักขี้เหล็กไหมค่ะพี่น้องคะ โอ้ยนั่งนั่งโต๊ะสูงพ้นเนาะ ขอบคุณค่ะ กินข้าวกับแกงผักขี้เหล็กจ้า ไม่กินข้าวนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆที่แวะมาเยี่ยมมาเยียนที่แวะมาเยี่ยมชมเนาะจ้ะเนาะ อัน พี่น้องแกงผักขี้เหล็กใส่ปลาหมึก ใส่วุ้นเส้นน้ำแม่จ้า แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสิบสองล้านดวงตา พี่น้องกันผู้ใดแกงผักขี้เหล็กบ่เคยใส่อันวุ้นเส้นก็ใส่ลองเบิ่งเด้อจ้าแซ่บแซ่บเมื่อวานนี่ไปซื้อข้าวเหนียวก็เลยแวะซื้ออันได้ซื้อมะเขือพวงมานำแพ็คหนึ่งจ้า แกงใส่กันกับปลาหมึกพร้อมจ้าพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บเด้มามามากินนำกันจ้าพี่น้องจ้า กินข้าวแลงไปเนาะทางบ้านเฮา เป็นยังไงได้ยินข่าวว่าฝนตกเทิงลมเทิงอันอันลูกเห็บตกแม่นบ่จ้า จังไดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องค่ะ เฮือนซ่านบ้านซองเมืองไทยเฮายังเฮ็ดอันกะก็เฮ็ดตามบ้านตามเมืองเฮาล่ะเนาะเพราะว่าก็บ่ได้เฮ็ดคืออยู่บ้านนี่ล่ะเนาะลมพัดเห็นหลังคาออกแม้แต่เล็ดโตนแต่จ้าพี่น้องจ้า มากินนำกันจ้า บ่ขมเด้อจ้าผักขี้เหล็กอืม ผักขี้เหล็กตากแห้งมา ผักขี้เหล็กตากแห้งมาจ้าพี่น้องจ้าต้มเฮาต้มสามน้ำสี่น้ำ บ่ขมจ้าแกงแซ่บๆแกงแซ่บคือเก่าจ้า <laughs> ขอต้อนรับสู่ไลฟ์สดของย่าจ๋าสวีเดนเด้อจ้า สมานขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> สมานทางใดน้อ <laughs> มันสมานอยู่บ้านบ่น้อจ้าน้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ขอบคุณหลายๆที่แวะมาชมมาเยี่ยม บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดหลายมื้อแล้ว <laughs> ฮัลโหลอาสันสู้สมานอยู่ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> อันเขียนเขียนมาเด้ออ่านบ่ออกเด้ เว้าก็เว้าปูปูปลาอ่านบ่ออกเด้ภาษาปาจิตน่ะ อ่านบ่ออกอ่านบ่ออก โดนๆแกงก็แซ่บอยู่จ้า กล้วยมันจะ เกิดขึ้นอีก อ่ะ กินข้าว <laughs> กลัวมันจะเกิดขึ้น อีกว่าสั้นกินข้าวกินข้าวว่าสั้น <laughs> มามามากินข้าวนำกันจ้า ขอโทษหลายๆเด้อมื้อนี้มากินข้าวอ้างจักมื้อเนี่ย มากินข้าวอ้างซื้อไปซื้อข้าวเหนียวห้ากิโลเมื่อวานนี่จ้าอ่อนดีดี แกงอันแกงผักขี้เหล็กใส่บักเขือพวงแซ่บๆเลยจ้า พ่อใหญ่เพิ่นพันหิวแต่ว่าบ้านเฮาเฮาก็อัน บ้านเฮาพวกเฮาก็บ่ายโมง <laughs> อยู่นี่เฮาก็บ่ายโมงบ้านเฮาก็ทุ่มหนึ่งบัดนี้ก็อยากกินข้าวแลงซะแล้วบัดนี้ <laughs> อยู่สวีเดนจ้า <laughs> เอ็นที่ว่ะ เอ็น ที เอ็น ที ว่าซั่นว่าอยู่ที่ไหนอยู่อยู่ที่สวีเดนค่ะมาถึงสวีเดนแล้วเด้อจ้าเด้อ เดินทางกลับจากไทยวันวันที่เจ็ดจ้า มาฮอดสวีเดนยังปรับอากาศบ่ทันได้ได้อยู่ ยังคิดเป็นเวลาไทยอยู่ <laughs> กินข้าวแล้วก็สิไปนอน <laughs> มื้อวานมื้อวานกับมื้อก่อนไปยืนเฮ็ดงานเทิงเทิงยืนเทิงเฮ็ดงานเทิงหลับแหมจ้า ขอบคุณหลายๆที่แวะมาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ จังไดก็ฝากในเด้อย่าจ๋าสวีเดนโดนแล้วจ้าพี่น้องบ่ได้เข้าไปหาพี่หาน้อง สะบักสะบอมอยู่กำลังสิฟื้นคืนจ้า <laughs> กลับมาก็สิเริ่มก็สิเริ่มแล้วล่ะจ้าเริ่มทยอยสิฟื้นคืนจักหน่อยเนาะ บ่มีหยังสิมาเว้ามาคุยกับพี่กับน้องสิมาถามข่าวถามข้าวมาถามไทยเดี๋ยวเพื่อเพื่อเสียน มาขึ้นร้องเพลง มาขึ้นร้องเพลงเล่นนำกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะสิบหกล้านดวงตา แล้วก็หาไล่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเวียนมาเยี่ยมมายามกัน มาทักทายกันได้จ้า แกงผักขี้เหล็กแกงยามใดก็แซ่บจ้ากลับเมื่อบ้านเฮาหันก็แกงสองเที่ยสามเที่ย กินแซ่บแซ่บ หรือแม่นเป็นนำเจ้าของแกงแซ่บก็บ่รู้ว่าจ้า <laughs> เฮ็ดแนวกินว่าซั่นเที่ยสิแล้วเหี่ยอันแตกยางตายเอาโลด <laughs> อยู่บ้านเฮาแหมมันร้อนคักร้อนแน่อืม แกงใส่วุ้นเส้นแซ่บๆเด้อจ้า ได้กินแลงกับหยังน้อบ้านเฮา ที่กินอาหารบ้านเฮาหลายหลายเนาะ ไปซื้อถึงว่ากะ กะถูกหรือแพงเฮาก็เลือกซื้อเอาได้แม่จ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆที่แวะเวียนมาเนาะค่ะเนาะ ได้หยังกินแลงไป เคยกินแกงไข่ผำบ่จ้า ย่าจ๋าไปบ้านหันได้กินแกงไข่ผำสองเที่ยซื้อยี่สิบบาทเพิ่นเอามาให้โอ้ยตั้งว่าถุงใหญ่ แกงก็แซ่บค่ะแกงไข่ผำ แกงใส่ปลาทู <laughs> แกงใส่ปลาทูเฮาตำปลาทูอันตำใส่คือเฮาสิเฮ็ดแกงส้มละจ้าพี่น้อง แกงไข่ผำใส่ปลาทูเด้อใส่อันอาหารทะเลแซ่บๆเข้ากันได้ดีจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ แกงผักเล็กนี่ก็ใส่กันอันใส่ปลาหมึกคือกันจ้า ใส่ปลาหมึกแล้วก็เครื่องเทศเพิ่นก็ ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดคือกันจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้มีใบผักสะอมมาใส่ เฮาก็ตำพริก ใส่ เฮาก็ตำพริกใส่แล้วก็หัวตะไคร้หัวเอาอัน หัวกระเทียมหัวหอมใส่จ้าพี่น้อง บ่ตำให้ละเอียดเด้ออันย่าจ๋ามักเป็น เป็นซี่ๆอยู่นี่จ้ากิน มันได้เคี่ยวกินพร้อมมันแซ่บจ้า ขอบคุณอะไรที่มาเป็นกำลังแรงใจให้เนาะค่ะเนาะ เอา ไล่นิดๆน้อยๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันจ้า สำหรับไล่นี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงใจให้ย่าจ๋า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้พวกเจ้าสุขีมันเสมอมันเครือเก่าอย่าได้แก่ได้เฒ่าความสุขเจ้าให้ลังมาให้พวกเจ้าสุขีมันเสมอมันเครือไม้อย่าได้เก็บได้ไข่ความจนให้อย่าสิมีขึ้นรถลงเรือเป็นเงือลงใต้ไปใกล้ไปไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางมีแต่ความสุขความเจริญโอ้ยลูกชายหล่าเข้ามาแล้วเจษฎาพงศ์ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหล่ะ แม่กับบ้านได้เข้าไปหาลูกอยู่เดี๋ยวสิได้เข้าไปหาอยู่เด้อหล่ะเด้อมากินข้าวนำกันมื้อนี้แม่กินข้าวกับแกงปลาขี้เหล็กแม่ลูกแล้วก็มาให้เบิ่งหิมะตก <laughs> คันลูกเบิ่งต้นๆก็เห็นหิมะตกแล้วหล่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆลูกที่แวะเข้ามาจ้า โอ้ยหนุ่มหน้ามนต์คนรอสวัสดีค่ะน้องหลาน้องชายสวัสดีจ้า <laughs> มาสิลงแล้วมาสิลงแล้ว <laughs> เป็นไดอยู่ดีสำบาย ว่าหันย่าจ๋าเมื่อบ้านการโอ้ยสุขเสริญหลายบ่ได้อันทักทายหาผู้ใดแม่น้องล่ะ เมื่อบ้านอยู่เดือนหนึงวังหนึงหัน อาการสุขเสริญคักเมื่อบ้านแห่งบ่ได้บ่อิสระคืออยู่พี่ดอกเมื่อบ้านน่ะ โทรศัพท์กับเน็ตก็บ่ดี เน็ตอยู่บ้านก็บ่แห้งคันมีน้องๆนุ่งๆมีเด็กน้อยเพิ่นมาเล่นข้างบ้านแน่เน็ตก็บ่เดินให้ ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> มากดไลค์ก็ดีใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะน้องลาขอบคุณหลายๆที่บ่ทิ่มกันเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้ก็ดีแล้วจ้าขอบคุณหลายๆค่ะขออายุดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคิดฮอดคือเก่าคือเก่าคือเก่านั่นล่ะเนาะเอา สำหรับไลฟ์นี้พี่ก็ขอลงก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆที่แวะมาให้กำลังแรงใจจ้าฝนตกแห้งทั้งลมพร้อม ฝนตกแห้งทั้งลมพร้อมบ้านเฮาเทิงอันอันหลังคาบ้านกับอัน หลังคาบ้านกับปิวหลายหลังอยู่อยู่บ้านอันอยู่หนองบัวลำพูน่ะจ้า หลังคาบ้านกับปิวหลายหลังอยู่แต่ที่แน่ๆอยู่บ้านนั่นอัน มองเทิบที่ให้อันพ่อตาอันเก่าเพิ่นนอนกับปิวออกเบิดเลยลูกเฮ็ดให้ใหม่อยู่ <laughs> บ้านนั่นแล้ว <laughs> คือเก่าเนาะน้องหลานเนาะเนาะ ลูกเกษดาพงษ์ก็คือกันเด้อน้องชายขอบคุณหลายๆที่แวะมาให้กำลังแรงใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอาให้เจ้าสุขีมันเสมอมันคือเก่าอย่าได้แก่ได้เฒ่าความสุขเจ้าให้ลังมาให้เจ้าสุขีมันเสมอมันคือไหมอย่าได้เจ็บได้ไข้ความจนให้อย่าเสมีขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ไปใกล้ไปไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ